สวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับวันนี้เราจะดูในพระธรรมมาระโกบทที่หกข้อที่สามสิบถึงสี่สิบสี่มาระโกบทที่หกข้อที่สามสิบถึงสี่สิบสี่ พวกอัครทูตมาห้อมล้อมพระเยซูและทูลถึงสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำและสั่งสอนและพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ามาเถิดจงปลีกตัวออกมาหาที่สงบเพื่อหยุดพักสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีคนไปมามากมายจนไม่มีเวลาแม้แต่จะรับประทานอาหารพระองค์จึงเสด็จลงเรือกับพวกสาวกไปยังที่สงบตามลำพังขณะที่ไปนั้นมีคนจำนวนมากเห็นและจำได้จึงพากันออกจากเมืองต่างๆวิ่งไปถึงที่หมายล่วงหน้าก่อนพวกของพระองค์เมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชนและพระองค์ทรงสงสารพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเป็นเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงพระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนพวกเขาหลายประการเมื่อเวลาผ่านไปเกือบจะค่ำแล้วพวกสาวกมาทูลพระองค์ว่าที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดารและตอนนี้เวลาก็เย็นมากแล้วขอพระองค์ทรงให้ประชาชนไปเถิดพวกเขาจะได้ไปหาซื้ออาหารรับประทานตามชนบทและหมู่บ้านที่อยู่แถบนี้แต่พระองค์ตรัสตอบพวกสาวกว่าพวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิดพวกเขาทูลพระองค์ว่าจะให้ข้าพระองค์ใช้เงินสองร้อยเดนาริอันไปซื้ออาหารให้พวกเขารับประทานหรือพระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่าพวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อนไปดูซิเมื่อทราบแล้วพวกเขาจึงทูลว่ามีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวพระองค์จึงตรัสสั่งพวกเขาให้จัดคนทั้งหลายนั่งรวมกันที่หญ้าสดเป็นหมู่ๆประชาชนก็นั่งรวมกันเป็นหมู่หมู่หมู่ละร้อยคนบ้างห้าสิบคนบ้างเมื่อพระองค์ทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนั้นแล้วก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์เมื่อขอพรแล้วก็ทรงหักขนมปังเหล่านั้นให้พวกสาวกเอาไปแจกให้กับคนทั้งหลายส่วนปลาสองตัวนั้นพระองค์ทรงแบ่งให้โดยทั่วกันทุกคนจึงได้กินจนอิ่มส่วนเศษขนมปังและปลาที่เหลือนั้นพวกเขาก็เก็บไว้ถึงสิบสองตะกร้าเต็มจำนวนคนที่รับประทานขนมปังเหล่านั้นมีผู้ชาย ห้าพัน คน จากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าพวกอัครทูตก็กลับมาเล่าเรื่องถึงสิ่งที่พวกเขาได้ทำพวกเขาได้สั่งสอนนะครับซึ่งให้พระเยซูฟังแล้วพระเยซูก็เชิญพวกเขาที่จะไปที่สงบนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนจำนวนมากที่ติดตามพระเยซูกับพวกสาวกจนพระองค์ไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหารนะครับขณะที่พระองค์ลงเรือไปยังที่สงบกับพวกสาวกนะครับมีคนจำนวนมากที่เห็นพระเยซูแล้วก็จำได้นะครับจึงพากันออกจากเมืองต่างๆแล้วก็ไปถึงล่วงหน้าก่อนที่พวกของพระองค์จะถึงนะครับพอพระองค์ขึ้นจากเรือนะครับก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชนและพระองค์ทรงสงสารพวกเขา พระองค์มองว่าพวกเขาเป็นเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง พี่น้องครับ คำว่าฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงก็คือพวกเขาติดตามพระเยซูแบบตามไปโดยไม่รู้ว่าตามเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใคร เขาตามพระเยซูเพราะอยากเห็นแค่การอัศจรรย์ เขาตามพระเยซูเหมือนฝูงแกะที่ไม่มีคนเลี้ยงนั่นเอง ซึ่งพระองค์ก็เริ่มสั่งสอนพวกเขาหลายประการนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเกือบจะค่ำแล้วนะครับ พวกสาวกก็มาทูลพระเยซูว่าตอนนี้ที่นี่เป็นถิ่นทุรกันดาร ให้พระเยซูบอกให้ประชาชนเนี่ยไปเถิดนะครับ เพื่อพวกเขาจะไปซื้ออาหารตามแถบนี้ตามชนบทแถวนี้นะครับ ปรากฏว่าพระเยซูบอกว่าจงเลี้ยงพวกเขาเถิดนะครับ พวกสาวกก็สวนพระเยซูทันทีว่าจะให้พวกข้าพระองค์ใช้เงินสองร้อยเดนาริอันไปซื้ออาหารให้พวกเขารับประทานหรือ แน่นอนครับสองร้อยเดนาริอันก็ยังไม่พอที่จะเลี้ยงคนทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่พระเยซูถามพวกเขาว่าพวกท่านมีขนมปังอยู่กี่ก้อนนะครับ ไปดูซิ และพวกเขาก็ทูลว่ามีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว พระองค์จึงให้คนทั้งหลายนั่งรวมตัวกันเป็นหมู่ๆนะครับ บางหมู่ก็มีร้อยคน บางหมู่ก็มีห้าสิบคน แล้วพระองค์ก็รับขนมปังห้าก้อนปลาสองตัวมาจากสาวก แล้วก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์นะครับ ขอพรแล้วก็หักขนมปังเหล่านั้นให้สาวกเอาไปแจกนะครับ ส่วนปลาสองตัวก็ทรงแบ่งให้ทุกคน และทุกคนก็เป็นไงครับ จึงได้กินจนอิ่ม ส่วนเศษขนมปังปลาที่เหลือพวกเขาก็เก็บไว้จนถึงสิบสองตะกร้า จำนวนคนที่รับประทานขนมปังเหล่านี้ก็มีผู้ชาย ห้าพัน คน พี่น้องครับ เป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับ ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเนี่ยสามารถเลี้ยงคนมากมายประมาณ ห้าพัน คนได้ ซึ่งตอนนี้เอง เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์โดยการเลี้ยงขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวเท่านั้น เป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียวว่า ประชาชนที่ติดตามพระเยซูคริสต์หลายๆคนเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงเพราะเขาตามพระเยซูเหมือนตามแค่เฉพาะสิ่งที่พระเยซูทรงทำเท่านั้น เขาตามเฉพาะสิ่งที่พระเยซูทรงทำเท่านั้น โดยไม่ได้ยอมรับพระเยซูจริงๆ พี่น้องครับ หลายๆครั้งในชีวิตของเรา เราแสวงหาเหมือนประชาชนที่กินขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวไหมครับ คือเราแสวงหาแต่การอัศจรรย์จนเราลืมที่จะทำความรู้จักพระเจ้ามากขึ้น หลายๆครั้ง การอัศจรรย์ก็เหมือนขนมปังครับพี่น้อง กินแล้วก็หิวอีก มันไม่ได้อิ่ม มันไม่ได้อยู่ท้องนะครับ ตลอดเวลา เรากินช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราก็จะหายไป จึงไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ พระเจ้าช่วยผ่านการอัศจรรย์หลายๆครั้ง แล้วก็ละทิ้งพระเจ้า แล้วก็ลืมพระเจ้า เพราะเราได้รับอัศจรรย์เหมือนกินขนมปังครับ หลายๆครั้งพระเจ้าช่วยเรา แต่เรานั้นไม่ได้รู้จักพระเจ้าเลย หลายๆครั้งพระเจ้าช่วยเรา เราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเลย หลังจากนั้นเราไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้า เราเป็นคนที่เดินออกไปจากทางพระเจ้าก่อนด้วยซ้ำนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่หนุนใจในชีวิตของเรา พระเยซูย้ำพูดให้สาวกเข้าใจว่าประชาชนตอนนี้เหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง พระเยซูต้องการให้ประชาชนเข้าใจว่าคนที่ทำการอัศจรรย์ต่างหากคือพระเยซูคริสต์ ให้พวกเขา เข้าใจพระเยซูว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขา วันนี้นะครับ ขอให้เรานะครับที่จะยอมที่จะให้พระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของเราที่เที่ยงแท้เพียงองค์เดียวนะครับ ให้พระเจ้านำทุกย่างเท้าในชีวิตของเราครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ